สวัสดีเพื่อนๆใน YouTube แล้วก็ Facebook ทุกคนนะจ๊ะ วันนี้เราทำพิซซ่านะจ๊ะ เป็นพิซซ่าหน้าปูอัดนะจ๊ะ เรากำลังตกแต่งหน้าพิซซ่าอยู่นะจ๊ะด้วย ซอสมะเขือเทศแล้วก็มายองเนสของเรานะจ๊ะ มายองเนส เป็น signature นะจ๊ะ signature ที่แบบทำให้พิซซ่าอร่อยจ้ะ แล้วก็ปูอัดของเราแล้วก็มะเขือเทศ ชีสเราใส่เยอะมากนะจ๊ะ ตบท้ายด้วยอาริกาโน่นะจ๊ะ เพิ่มความหอมให้กับพิซซ่า ก็จะใส่ปูอัดโรยปูอัดได้เลย ก็จะใส่เยอะๆหน่อยนะจ๊ะพิซซ่าหอมใส่เยอะๆมะเขือเทศโรยด้วยมะเขือเทศนะจ๊ะก็จะหนามาก เป็นพิซซ่าที่หนามาก แล้วก็เข้าเอไมโครเวฟ อบไมโครเวฟประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะจ๊ะ ก็เป็นอันเสร็จ ขอบคุณที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะ เมนูใหม่ๆ บ๊ายบาย